เราได้มันญี่ปุ่นออกไปแล้วมันก็เหลืออ้อย ถ้าเหลืออ้อยถ้าเราอยากแซมอ้อยอีกเราเดี๋ยวถ้าเราเอาเอามันออกนะครับมันออกแล้วก็เราก็จะ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ นี่เราก็จะพามาดู อันนี้ก็จะเป็นมันญี่ปุ่นกับอ้อยสิงคโปร์นะครับ อ้อยสิงคโปร์ก็ มันก็แซมขึ้นมานะครับ ดูมันญี่ปุ่นเต็มไปหมดนะครับ ทีแรกก็กลัวอ้อยจะตายนะฮะแต่มันก็ปลูกด้วยกันได้อยู่นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ อ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับที่ปลูก ที่ปลูก ถ้าใครได้ชมคลิปผมก็จะบอกแนะนำวิธีการปลูกไว้ด้วยนะ เริ่มตั้งแต่แถวแรกที่ปลูกนะครับเนี่ย แถวแรกยุไปถึงนู่นนะครับ โอ้ผมว่ามันโตเร็วมากนะครับ โตเร็วมาก เนี่ย เห็นไหมครับ นี่ ปลูกเป็นหลุมนะครับ ปลูกเป็นหลุม ตอนนี้ ก็ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแถวแล้วนะครับ แปดแถว แถวละประมาณ ยี่สิบหลุม นะครับ แปดคูณยี่สิบก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหลุมแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้สำหรับอ้อยสุพรรณห้าสิบนะครับ ขึ้นเร็วนะครับขึ้นเร็ว ใส่หลุมแล้วก็เราเราจัดการเรื่องพวก ปุ๋ยได้โอเคนะครับเพราะว่าเราเห็นมันมันว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับมัน เราเห็นว่ามันเกิดอยู่ตรงไหนเราก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ตรงนั้นนะฮะ อ่าเนี่ยครับ เนี่ย ใช่หมดเลยนะครับ มันก็จะมีต้นหญ้าต้นข้าวแซมด้วยนะ โอเค พันธุ์สิงคโปร์นะครับอันนี้ นี่อ่า ผมให้ดูนะครับ ไปพันธุ์สิงคโปร์ ก็ มีพวก ไอ้นี่มา ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเราเอาเอามันออกนะครับมันออกแล้วก็เราก็จะ เอาเอาดินมากบขึ้นเยอะกว่าเดิมนะ เพราะว่ามัน เพราะว่าตอนนี้นะครับ มันญี่ปุ่นเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ แต่ถ้าผมเอามาปลูกผมก็ปลูกเสริมไปเรื่อยๆนะครับขุด ปลูกทีละห้าหลุม ปลูกผสมผสานกันไปนะครับ เรา เราได้ เรา เราได้มันญี่ปุ่นออกไปแล้ว มันก็เหลืออ้อย ถ้าเหลืออ้อย ถ้าเราอยากแซมอ้อยอีก เราก็เอาพวก น่าพวกข้าวโพดนะครับ มา ใส่อีกก็ได้ ไม่มีปัญหา เพราะว่ากว่าอ้อยมัน จะ ใช้ประโยชน์ได้ก็ประมาณปีหนึ่งนะครับ เก้าเดือนถึง สิบเอ็ดเดือนนะ มันจะพอดีคั้นนะครับ ให้ชมบรรยากาศธรรมชาติสวยๆนะครับ สำหรับวันนี้ช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับนะครับ